ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ หลายๆคนนะคะ มีเรื่องกังวลใจ ช่วงนี้การเงินคล่องมือ อยู่ในช่วงของการ การหมุนเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือรัชกาลที่ห้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครรอข่าวดีเรื่องความรักนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึง จะได้ทานของอร่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ระวังจะมีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะ มีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ มีเรื่องทำให้ไม่พอใจนะคะ การเดินทางช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงและดีนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามา สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณพ่อของคุณนะคะ ทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ สี่หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ